สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งครับ ในแนวทางเยอรมันครับ ประจำค่ำคืนวัน พุธที่ สิบห้า มีนาคมนะครับ ก็สำหรับเยอรมันสองรอบที่ผ่านมา สองรอบที่ผ่านมานะครับ ไม่มองสองรอบที่ผ่านมาเจาะทั้งสองวันนะครับลุ้นกันต่อวันนี้เป็นวันที่สามว่าจะเป็นเช่นไรนะครับ เยอรมันเปิดที่ ห้าสี่สี่สามเก้า ครับ ห้าสี่สี่สามเก้า นะครับ เด่นสุดที่ผมชอบสุดก็คือชอบ แปด ครับ วิ่งบนรูดร่าง แปด นะครับ วิ่งบนรูดร่าง แปด นะครับ เลขที่ผมวางถ้าท่านถูกใจ ตามนะครับ ถ้าไม่ชอบผ่านครับ ตาทักเริ่มจะปิดแล้วเนี่ย <laughs> สามคู่ที่ผมเล็งไว้ก็จะมี สามแปดสี่ห้า จับที่ลบนะครับ สามแปดสี่ห้า สี่แปดสามห้า เจ็ดแปดศูนย์ห้า แล้วก็ แถม เจ็ดสี่ พูดถึง เจ็ดสี่ สวยพูดถึง ร้อยมาเจ็ดครับ ร้อยมาเจ็ด ทำไม่เหลือบาปกว่าแรงเนาะ เจ็ดสี่สี่เจ็ดเนี่ยชอบครับ สามตัวก็เอาเจ็ดไปมัดนะครับ เอาเจ็ดไปมัดเพื่อเล่นสามตัวนะครับ อยากแตกตรงก็เล่นสามกลับหกกลับไปนะครับ ได้แนวนี้ครับสำหรับเยอรมันครับ และลุ้นที่ ดาวโจนส์ครับ เมื่อคืนดาวโจนส์ห้า ห้าไปร้อยครับ แต่แตกสามตัว ห้าสี่ศูนย์ศูนย์ห้าสี่นะครับ ใครอะไรก็ห้ามไม่ได้สำหรับสี่ครับ ดาวโจนส์เดินดีมากครับ เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอทีในคลิปดาวโจนส์ครับ